moment ดีๆที่เมื่อวาน
ใช่ใช่เลยครับ ก็ได้รับเสียงกรี๊ดกันเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆก็ดีใจที่ทุกคนตื่นเต้น
เออแฟนคลับกรี๊ดเยอะมากมิวเป็นไงบ้างหลายคน เออหลายคนหลายคนแล้วหลายคนโฟกัสพวกเรามากอะไรเงี้ยเราเป็นไงบ้างพอมาถึงจุดนี้แล้วที่แบบว่าหลายคนแบบว่าพร้อมที่จะยินดีแบบกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีก็ยินดีก็ดีใจครับผม
ยินดีนะครับอ่า
<laughs> ไม่ว่าจะยินดีเรื่องไหนก็ดีใจหมดเลยครับ
เออ
อันนี้รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เหมือน ยอมรับ ใน คือไม่ว่าผมจะก้าวเดินไปทางไหน ทุกคนก็คอยแบบเป็นกำลังใจให้แล้วก็มีความสุข เหมือนมันเป็นการ give and give แหละพอเรามีความสุขเขาก็มีความสุขพอพวกคุณมีความสุขผมก็มีความสุขเหมือนกัน ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย ก็รู้สึกว่าผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เลย ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับตอนนี้
อืม
จริงๆแล้วพอใครตอนย่างเข้าเลขสามแล้ว มุมมองหรือกรอบการใช้ชีวิตของมิวเปลี่ยนไปไหม
โหเปลี่ยนไปเยอะมาก เริ่มไม่ค่อยนับอายุแล้วครับ
เออเออ
อืมเออ
ตั้งแต่ยี่เลยยี่สิบห้ามาก็เริ่มช่างมันละ
พอขึ้นเลข เออ <chuckles>
<laughs> ก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็มองโลกไปอีกแบบหนึ่งครับจากจากช่วงสมัย
อา
สิบกว่ายี่สิบอะไรพวกนี้ เรารู้สึกว่าเหมือนทุกอย่างมันค่อยๆปราณีตมากขึ้น ค่อยๆมองสิ่งต่างๆมากขึ้นเลยครับ
แต่หลายคนชื่นชมการดูแลตัวเองของมิวว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากแบบว่าหน้าตาหรืออะไรไม่เปลี่ยนเลย
โอ้ยขอบคุณครับผม โอ้ย หรือหน้าแก่หน้าแก่แต่เด็กหรือเปล่า <laughs> เลยไม่เปลี่ยนแล้ว
เออ
เออ
จริงๆเราเราดูแลตัวเองยังไงมิวในในคนที่แบบวัยสามเลขสามแล้วเหมือนยังเลขสองอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลักๆเรื่องการนอนเนี่ยแหละครับผมรู้สึกว่าการนอนให้เพียงพอสำคัญมากๆ
อือ ๆ
เพราะว่ามันมันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนร่างกายเราได้ซ่อมแซมเลยครับผม แล้วก็อันแน่นอนวิตามินต่างๆ ก็ต้องเข้าคลินิกบ้างอะไรอย่างงี้
เออ
<laughs> แล้วก็ออกกำลังออกกำลังกายครับสำคัญมากๆ
เออ อย่างปัจจุบันเราได้นอนพักผ่อนเพียงพอไหมพี่มิว เพราะว่างานเราก็เยอะมากเลย
คือพยายามจะให้ได้หกถึงแปดชั่วโมงครับถ้าได้แปดชั่วโมงคือจะฟินแล้ว
เออ
แต่ว่าเหมือนเหมือนบางทีพอเราไปถ่ายละครเวลาอาจจะไม่ได้ก็เอาให้ได้ถึงหกแล้วกัน
อืม
จากเมื่อวาน
บ้างเออได้นอน
ได้นอนถึงแปดใช่ได้นอนถึงแปดอยู่ก็เมื่อวานกลับไปก็สลบเลยครับผมแล้วก็นอนเต็มที่เพื่อมาวันนี้เลย
อย่างล่าสุดที่เพิ่งไปนิวยอร์กมาคือมีไปงาน
เป็นงาน fashion week ของ Michael Kors ครับ
แฟชั่นสำหรับมิวเป็นไงบ้างกับการมาเริ่มเริ่มมาสายนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ
อืม
ก็ชอบครับเป็นคนเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วแล้วก็
อืม
รู้รู้สึกว่า เหมือนแฟชั่นมันคือการเปลี่ยนแปลงการที่เรารับอะไรใหม่ๆมาในแต่ละ season สีใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆอะอย่างโชว์ล่าสุดของ Michael Kors ที่เป็น Fall Winter ปีนี้นะโอ้โหเสื้อผ้าดีมากเลยอะอยากได้หลายตัวเลย <laughs>
เดี๋ยวต่อไปก็ไปมิลานอีกก็เป็นแฟชั่น
ใช่ไปไปมิลานเนี่ยครับเดี๋ยวไปวันอังคารนี้ครับผมไปมิลานต่อ
แต่ที่พอเราไปงานแฟชั่นบ่อยๆเราต้องดูแลตัวเองยังไงมิว
โอ้โหอันนี้ลำบากมากครับลำบากลำบากสุดคือเปลี่ยนเวลา
อือ ๆ ๆ
คือแล้วคือนาฬิกาชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายก็ต้องนอนอยู่ดี
เออ
อ่า
นอนให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทานพวกวิตามินอะไรต่างๆแล้วก็หาเวลาออกกำลังกาย
อย่างรูปร่างเองเราก็ต้องรักษาไว้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ เวลาอยู่ในโรงแรมแบบบางทีเราไปยิมไม่ได้ก็อาจจะต้องแบบวิดพื้น
อืม
sit up ออกกำลังกายเองภายในห้อง bodyweight อะไรเงี้ยครับ
ปกติ มิวเข้ายิมวันอาทิตย์หนึ่ง โดยชีวิตปกติที่ไม่แบบไม่ได้ไม่ได้ไปงาน
ถ้าโดยปกติจะพยายามให้ได้ สามถึงสี่ ครั้งครับผมแล้วก็วันอื่นที่อยู่บ้านหรือมีเวลาเนี่ยก็จะพยายามให้ได้ประมาณอะอย่างต่ำครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มิวทำกันตลอดคือการทำบุญ
ใช่ทำการทำบุญเหมือนทุกๆปีทุกๆวันเกิดก็จะเป็นโอกาสพิเศษที่เราได้จัดงานทำบุญแล้วก็ได้มาพบปะแฟนๆแบบแบบอย่างเงี้ยน่ารักมากๆเลย
อืม
เออ
อย่างวัน
อย่างไม่มีแบบเออทุกปีเราต้องทำบุญกับแฟนคลับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
ก็รู้สึกว่ามันมันมันเป็นกิจกรรมที่ เหมือนสบายใจครับ
อืม
เหมือนหนึ่งปีเราได้ทำบุญใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเออก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วยิ่งได้ทำกับแฟนๆทุกๆคนด้วยก็ยิ่งสบายใจเลยครับผม โอ้โฮเมื่อวานเยอะมากเลยแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ดูเลยครับเพราะว่าเมื่อวานกลับไปก็สลบแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังทำบุญจะกลับไปดูแล้วว่ามีอะไรบ้าง <laughs>
แต่ทุกปีคือแฟนคลับมิวนี่จัดให้ยิ่งใหญ่ตลอดทุกปีเลยนะ
ใช่น่ารักมากๆเลย
อย่างไปนิวยอร์กก็ขึ้นป้ายที่ไทม์สแควร์
ใช่มีบิลบอร์ดที่ Times Square ด้วยครับ
moment บนเวทีเมื่อวานเล่าให้ฟังอีกนิดนึงเป็นไงบ้างกับการที่แบบได้เจอแฟนคลับเยอะแยะที่แบบว่ามาให้กำลังใจเราเลยทั้งสองรอบ
โอ้โฮ ตื้นตันใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับเพราะว่าเหมือนเราก็กลับจาก Fashion Week มามีเวลาซ้อมวันหนึ่งเต็มๆแล้วก็มาโชว์เลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นนะแล้วแบบแฟนๆทุกคนก็มาจากหลากหลายที่มากๆทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดต่างประเทศมากันเต็มไปหมดเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำให้เขามีความสุขมากๆใน เมื่อวานนี้ครับ
นั่นแสดงว่าก่อนที่มิวจะเตรียมมิวมิววาง scope งานไว้หมดแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้โฮต้องต้องเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วแล้วแบบเหมือนเพลงทุกอย่างก็ถูกทำมาแล้วก็ซ้อมโอ้โฮบนเครื่องบินก็นั่งฟังแล้วก็นั่งท่องเนื้อท่องเนื้อท่องเนื้อซ้อมแล้วก็ดูให้ให้ให้ครูที่เป็นเป็น choreograph อะครับส่งคลิปมาว่าต้องเต้นอะไรยังไงต้องแบบ blocking เป็นยังไงบ้างโชว์มันจะเป็นยังไงแล้วก็แบบนั่งดูนั่งดูแล้วนึกภาพว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่อยู่บนเวทีเราต้องทำยังไงบ้างนะอะไร
เออกดดันไม่มีเพราะปกติมิวเป็นคนเก็บงานที่จะเป๊ะมากทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยพอพอเป็นงานที่แบบว่าเฮ้ยเรามีแทบมีเวลาแทบ
ก็
run through แทบจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็กดดันกดดันมากๆครับผมก็ ก็วิธีการแก้การกดดันก็คือการซ้อมเยอะๆเนี่ยแหละเหมือนเราก็ต้องเตรียมงานก่อนมาเนิ่นๆเรารู้ว่าเดี๋ยวช่วงเวลาก่อนหน้าเนี่ยเราจะไม่มีเวลาในการซ้อมเลยนะแล้วก็ซ้อมก่อนซ้อมก่อนไปไปเตรียมเพลงต่างๆไปซ้อมกับครูมาก่อนไปทำโชว์มาว่าต้องใช้แดนเซอร์อะไรยังไงเสื้อผ้าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
งั้นก็แสดงว่าตอนที่อยู่ในโรงแรมที่ไปงาน fashion week ก็ ยุ่งยุ่งกับไอ้นี่อยู่
ก็ห่วงมันก็ run ก็ก็
กับ
run เรื่อง fan meet วันเกิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะต้องทำยังไงบ้างนะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออเออ เอองงอ่ะ
อย่าง อย่างเคสบนเวทีใครล็อกคิวยาก
เออ
ใครล็อกคิวยากกว่ากันเหรอ
part แรกกับ part สอง
ก็คนละแบบแล้วกัน อย่างของชาลอตก็จะเป็นแบบ คือน้องก็คิวแน่นมาตลอดเลยก็โอ้โห น้องมาให้อะดีใจมากๆเลย แล้วก็คือด้วยน้องเขาก็เหมือนยังเหมือนเจ็บคอคอไม่ค่อยโอแข็งแรงด้วยครับตอนนี้ก็ยังมาให้น่ารักมากๆครับ
ทำไมทำไมทำไมพี่ถึงชวนชาลอตมา
คือด้วยความที่ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ถ่ายทำมนต์รักลูกทุ่งแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกันเป็นครั้งแรกได้ทำงานด้วยกันแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนเราได้ ใช้ชีวิตนอกเหนือจากการทำงานด้วยกันเยอะเช่นไป hang out ด้วยกันไปทานข้าวด้วยกันแล้วน้องก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งมากๆครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยาก อยาก อยากมี น้องที่น่ารักคนนี้อยู่บนเวทีร่วมกับเราเลย
เออแล้วชวนเขามาตอนเขาชวนมาเขาว่าไงบ้างครับ
โอ้โฮตกลงเลยไปหาคิวมาให้เลยอะ
เออ
แบบไปคุยกับกองมาให้เองด้วยนะแบบน่ารักมากๆเลยครับ
อย่างกับน้องนี่สนิทสนมกันมากขนาดไหนมิวตอนเนี้ย
สนิทครับก็แบบมีอะไรก็แบบโทรหากันคุยกันตลอดแล้วก็พยายามแบบ week หนึ่งอะต่างคนก็ต่างทำงานยุ่งก็พยายามแบบหาเวลาไปเจอกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
part สอง
อย่าง part สองของของตุลเนี่ยของตุลก็อันนี้อันนี้ยากอีกแบบหนึ่งคือด้วยความที่
อ่า
นางก็จะมาสายธุรกิจแล้ว
อ่า
อา
ก็คือต้องทำงานที่บ้านเยอะมากๆเลยครับผมเห็นวันๆประชุมเต็มไปหมดเลย
อ่าฮะ
ก็อันนั้นก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าเหมือนงานของเขาก็เหนื่อยมากๆแล้วแล้วก็ไป fashion week กับเราด้วย
อืม
แล้วกลับมาก็คือก็ต้องพัก ทีนี้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ก็เกรงใจอะจะให้เขามางานด้วยเพราะว่ามันเขาค่อนข้างเหนื่อยแล้วแต่ก็มาให้ก็อันนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันครับผม
อันนี้คือตอนชวนเขาเขาว่าไงบ้างเขาเขามาแล้วให้เลย
เขาก็เขินๆแหละว่าเพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้ขึ้น stage นานแล้วแล้วก็ได้กลับมาตอนซ้อมกันก็ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคนนั้น <chuckles>
<laughs>
จริงๆได้มีโอกาส
ก็ก็มีโอกาสได้แบบลองคุยกันครับว่าอาจจะแบ่งท่อนร้องกันยังไงมีลายประสานไหมหรือว่าร้องสวนกันอะไรยังไงบ้างก็มีการแบบตกลงกันว่าควรจะร้องยังไงบ้างครับผมยังไม่ถึงวันเกิดจริงๆเลยครับ
อ่า
เลยยังไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆเราคาดหวังไหมคะคาดหวังเซอร์ไพรส์แต่เราไม่อยู่
ไม่ ก็ไม่ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังไง
อ่า
<laughs> แล้วก็เราปล่อยจอยแล้วกันยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ครับ
อ่า แต่วาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงบ้าง
วาเลนไทน์ปีนี้เหรอครับก็
หลายคนก็ ก็
ก็มีโอกาสได้ไปไปอาทานข้าวครับผมกับเพื่อนที่นู่นด้วยอะไรกับกับตุลด้วยเพราะว่าเราก็ไป fashion week ด้วยกันเนอะก็แบบก็ไปเอาจริงๆแต่ร้านที่นิวยอร์กจองยากไม่ได้วันวาเลนไทน์
อ่า เออ
มีมีได้ช่อดอกมงดอกไม้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มี
แต่ภาพที่ลงมาหลายคน fulfill กับมิวมากเลยนะ
<laughs> คือ feel เหรอครับ
หลายคนพี่ก้าว happy กับมิวมากเลย
ก็ถ้า happy ก็ดีใจครับผม
มิวรู้สึกยังไงที่คนมีความสุขกับเราด้วยไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบพร้อมที่จะมีความสุขกับเราด้วย
อันนี้รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เหมือน ยอมรับในคือไม่ว่าผมจะก้าวเดินไปทางไหนทุกคนก็คอยแบบเป็นกำลังใจให้แล้วก็มีความสุขเหมือนมันเป็นการ give and give แหละพอเรามีความสุขเขาก็มีความสุขพอพวกคุณมีความสุขผมก็มีความสุขเหมือนกันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย
อย่างอย่างที่ที่คุณเขาขึ้นมาวันเกิดเราสองปีแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถ้าถ้าครั้งก่อนหน้าน่าจะประมาณสี่ปีที่แล้วได้ครับใช่แล้วก็นี้เป็นเป็นครั้งล่าสุดใช่ครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่ อันนี้เป็นครั้งที่สอง จะมีครั้งที่สาม
เอาก็ถ้าปีหน้าว่างก็อยากชวนมาเหมือนกัน